ของร้านแม่สีเรือนจะอยู่ด้านนอก ถ้าเกิดทุกท่านเคยไป จะอยู่ด้านนอกครับ ผมก็จะเดินออกไป ในช่วงนั้นผมก็ใช้เวลาล้างไม้ล้างมือ แล้วก็เดินกลับมา ในขณะที่ผมเดินกลับมาเนี่ย น้องเขาก็ยังนั่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ น้องเขาก็ยังนั่งอยู่เหมือนเดิม ก็โอเค ก็เช็คบิล แล้วก็เดินกันไปที่รถนะครับ ผมขออนุญาตอย่างนี้ครับ ผมหยุดตรงนี้ไว้ก่อน ผมบอกพี่แบบนี้ครับว่าผมก็บอกพี่หนุ่มไปบอกว่าพี่ครับ ถ้าผมล้วง ถ้าผมทำแบบนั้นจริงๆ น้องเขาคงไม่ต้องเดินเข้ามาในร้านกับผม คงไม่ต้องมานั่งกินข้าวกับผมหรอกครับ และในช่วงเวลาที่ผมเดินออกไปล้างไม้ล้างมือ น้องเขามีเวลา ถ้าเกิดผมทำอย่างนั้นจริงๆ ร้านแม่สีเรือนเนี่ยมันอยู่ริมถนนลาดพร้าวเกษตรเอกมัยรามอินทรา มันสามารถเดินออกไปได้เลยครับ ผมก็บอกว่าพี่ผมถามจริงๆเถอะครับว่าถ้าผมทำแบบนั้น คงไม่มีใครจะมาถ่ายรูปกับผม มาทานข้าวและนั่งคุยในระหว่างไปเนี่ยก็เป็นกอดหอมและก็จูบน้องเขาจริงๆครับ สิ่งนี้ผมยอมรับครับ ผมยอมรับด้วยความเคารพและผมเสียใจกับสิ่งที่ผมกระทำด้วยความที่ผมทำตัวลุ่มล่าม คิดน้อย ผมเสียใจจริงๆครับ ผมผิดหวังกับตัวเองที่ได้ไปกระทำแบบนั้น จะด้วยอะไรก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้พี่ๆฟังผมนิดหนึ่งก็คือว่า แชททั้งหมด <coughs> ที่ผมเอามา มันจะเป็น ผมขออนุญาตเถอะครับ แชทเนี่ยมันเป็นแชทที่ผมเริ่มต้นตั้งแต่วันที่แปดธันวาคม แปดกันยา ทุกแชทมันมันเดี๋ยวพี่ไปสรุปเองดีกว่าครับ มันไม่ได้ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นการพูดคุยกัน จนทำให้ผมเห็นว่ามันมีมิตรภาพดีๆระหว่างกัน ก็มีการพูดคุยกันปกติ ผมไม่ได้ลบแชทครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ พอผม ผมขออนุญาตชวนพี่มา ก็มีการพูดคุยกันปกติ ในแชท ผมคิดว่าทุกท่านคงเห็นแล้วนะครับ พอพอหลังเกิดเหตุ ขออนุญาตใช้คำว่านี่น้องก็มีการส่งรูปอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีการพูดคุยกันปกติ ก็มีการคิดถึงหลังจากที่วันที่ สิบสอง กันยานะครับ หลังวันที่ สิบสอง กันยาเนี่ย ก็มีการพูดคุยกันนะครับ พี่ๆคงถามผมว่า แล้วผมไปขอโทษเขาทำไม ในไลน์ ผมยอมรับครับว่า ข้อความบางข้อความที่บอกว่าผมไปหลอกเด็ก คงจะคิดว่าผิดหวังในความรักอะไร ผม ผมเป็นคนไม่ได้ไปหลอกเด็กอย่างนั้นครับ ผมก็เลยแสดงความจริงใจว่าผมขอโทษ ผมส่งคำว่าขอโทษไปครับ จริงๆครับ แต่ผมชวนพี่ฟังผมนิดหนึ่งตรงที่ว่า ในข้อความที่น้องส่งมาให้ผมเนี่ยครับ ผมไม่ได้จะมาพูดอะไรหรอกครับ มันไม่มีคำที่น้องเขาถูกตามที่น้องเขากล่าวอ้างเลย ว่าทำไมพี่แก้วต้องจับจุดๆๆๆหนู ทำไมพี่แก้วทำแบบนี้กับหนู มันเป็นคำง่ายๆที่บุคคลทั่วๆไปรวมถึงพี่ๆสื่อ ผมขออนุญาตเถอะครับ ผมไม่ได้จะไปบอกว่าใครก็คิดเหมือนผม แต่ผมคิดว่าบุคคลทั่วๆไปก็ต้องส่งข้อความแบบไม่ได้ต้องคิดอะไรมาก ข้อความในไลน์ที่คุยกันหลังจากวันนั้น ไม่มีข้อความว่าผมไปจับหน้าอก อะไรเลยจริงๆครับ และประโยคแบบนี้มันเป็นประโยคที่ไม่ต้องคิดยาก ผมไม่ได้จะมาบอกว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้ ผมแค่เล่าข้อเท็จจริงในมุมผมนะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้น ก็มีการพูดคุยกันในเดือนตุลา นะครับ เพื่อให้มีการตัดคลิป ผมถามเถอะครับว่าถ้าเกิดผมเป็นคนไม่ดีขนาดนั้น หรือผมกระทำขนาดนั้น บล็อกผมแล้วครับ เขาต้องบล็อกผมครับ ไม่มีใครอยากจะคุยกับผมต่อแล้วครับ ผมไม่ได้เซเลบใหญ่ที่จะต้องมาง้อให้ผมตัดคลิป คนไม่ได้มีตามอะไรผมมากครับ แต่ มีการพูดคุยกัน อยากได้คลิปประมาณไหน เพลงประมาณไหน ส่วนมากมีการถ่าย มีการพูดคุยกันจริงๆครับ ในคลิปทั้งหมดผมไม่ลบ ผมแค่บอกให้เห็นว่า สิ่งที่ผมมีคำว่าขอโทษ เพราะผมรู้สึกว่าผมไปหอมคอน้องเขา ผมไปกอดเขาไปทำอย่างนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่ผมออกมาพูดวันนี้ ผมไม่ได้ทำเกินเลยไปมากกว่าที่ผมพูดเลยจริงๆครับ ผมเล่าต่อครับ ผมผมยืนได้นะครับหรือว่าให้ผมนั่ง นั่งไปได้ ผมเล่าต่อครับ พอ หลังจากนั้นเนี่ย <coughs> ผมก็ น้องเขาบอกว่ามีการขอโทษเป็นเงิน ในประโยคสุดท้าย นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าคำแบบนี้มันเป็นคำสากลอะไรหรอกครับแต่สำหรับผมมันเป็นคำน่ากลัว ผมไม่ได้เป็นคนยุคเจนใหม่ก็ตามผมเป็นคนเก่าแล้วครับผมเป็นคนแก่แล้วครับ คำแบบนี้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะ ผมขอโทษด้วยความบริสุทธิ์ใจส่งมาแบบนี้ผมก็เลยบอกว่าอย่างนั้นผมไม่วุ่นวายครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย เรื่องก็ผ่านกันมา จนถึงวันที่ยี่สิบหกธันวา ยี่สิบหกธันวาคือวันที่พี่หนุ่มรับรู้จากเบนซ์อาปาเช่แล้วรับรู้จากตัวของพ่อน้องเขาและมาเล่าให้กับผมฟัง พอผมรู้เรื่องครับ ในวันนั้นเนี่ยครับ ผมก็เลยได้มีการโทรศัพท์ไปคุยกับพ่อของน้องเขา ครับ ได้มีการคุยกับน้องกับกับพ่อเขาครับ ก็ผมไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปไหนผมไม่ได้ฟังหรอกครับแต่ผมยอมรับด้วยสดุดีว่าผมขอโทษที่ผมคิดน้อย ผมเสียใจ ผมยอมรับนะครับว่าผมทำตัวลุ่มล่าม ผมไม่ได้บอกว่าผมยังในในในคลิปผมไม่รู้ผมพูดกับเขาอย่างนั้นจริงๆผมก็คุยกับเขาตัวพ่อเขาก็บอกว่าพี่แก้วไม่เป็นไรเดี๋ยวจะนัดเจอกับตัว น้องเขาให้ผมไปขอโทษ แต่ในขณะนั้นสิ่งที่ผมแปลกใจก็คือ ตัวของพ่อน้องเขาเนี่ยได้มีการ ส่งเรื่อง ไปอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งได้มีการส่งเรื่องไปคุยกับคุณแจง คุณแจง ส่งเรื่องส่งที่สองเนี่ยส่งเรื่องไปให้ตัวของอาจารย์จตุรงค์ กับเบนซ์อาปาเช่หรือกลุ่มไหนก็ตามนะครับ ผมถามพี่อย่างนี้เถอะครับว่าผมเป็นมนุษย์พ่อ ผมชวนพี่คิดอย่างนี้ครับผมก็เป็นมีลูกสาวครับ ถ้าผมรู้ว่า มีเหตุแบบนี้ ผมต้องไปแจ้งความครับ ผมต้องไปแจ้งความ ทำอะไรสักอย่างผมแค่ชวนพี่คิดครับ แต่ กลับยังไม่ได้แจ้งความ เลือกที่จะมาส่งให้กับตัวของขออนุญาตพูดตรงๆคุณแจงที่มีเป็นที่รู้จักด้วยกัน และคนเหล่านี้ก็ติดต่อมาหาผม พอผมรู้เรื่องเสร็จปั๊บ ผมพูดตรงๆผมตกใจครับ ผมก็เลยเห็นโพสต์ เห็นโพสต์แรกเนี่ย ที่อาจารย์จตุรงค์เขาโพสต์เนี่ยครับ พอเขาโพสต์ปั๊บ พอเขาโพสต์ปั๊บเนี่ยผมก็เลยโทรศัพท์พี่หนุ่มโทรมาบอกผมครับ ผมก็เลยโทรศัพท์ไปหาตัวน้องตัวพ่อเขา แน่นอนครับด้วยความกระวนกระวาย ผมพูดคุยด้วยน้ำเสียงที่ผมหมอบ ผมพูดเลยว่าผมไม่ได้มีอะไร ผมพูดเลยว่า จะให้ผมทำอะไรก็ตาม ในช่วงนั้นผมกระวนกระวายเพราะผมไม่เจ็บไม่ได้อะไร ผมก็เลยไปอ้างชื่อพี่หนุ่มกรรชัย ผมขอโทษที่ ยกมือกราบขอโทษพี่หนุ่ม ที่ผมไปอ้าง ด้วยอยากจะให้สถานการณ์มันคลี่คลาย ผมพูดจริงๆครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่พูด หลังจากนั้น มันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยพยายามติดต่อตัวพ่อเขาก็ คุยกับผมครั้งสุดท้ายตอนที่ผมโทรไป แล้วก็ผมส่งไปว่าผมอยากจะเจอเขาไม่อ่านไลน์ครับ หลังจากนั้นผมโทรไปเขาไม่รับสายครับ ผมตัดสินใจ เลือกที่ผมคิดก็คือแจง เนื่องจากว่าแจงเป็นหนึ่งในผู้เช่าร่วมที่ขอที่เช่าร่วมตึกกับพ่อน้องเขาที่สยามสแควร์ ผมโทรไปหาแจงเขา ก่อนปีใหม่ครับ แจงครับ แจงช่วยพี่แก้วหน่อย แจงพูดออกมาเลยบอกว่า แจงไม่อยากยุ่ง พี่แก้ว พี่แก้วไปคุยกับน้องเขาใกล้กับตัวพ่อเขาเองเถอะ ผมบอกผมพยายามติดต่อจริงๆ แต่เขาไม่คุยกับผม นะครับ พอเขาไม่คุยกับผม ผมก็คุยกับแจง แจงก็เลยโทรศัพท์ไปหาตัวของพ่อน้องเขา โทรไปโทรมาแจงได้เล่าอยู่สักระยะหนึ่งได้มีการคุยสักระยะหนึ่งก็บอกแจงก็เป็นฝ่ายพูดว่า พี่ นี่ผมพูดในทำนองนะครับ แต่ว่าอาจจะจริงไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องก็คือต้องให้แจงเขามาพูด แต่แจงเขาบอกกับผมว่าแจงเขาพูดกับผมแบบนั้นจริง ๆ ว่า พ่อเขาสุดท้ายเนี่ยตัวพ่อเขาเนี่ยบอกว่า ถ้าไม่มีสิบล้านไม่ต้องมาคุย พ่อเขาพูดผ่านคุณแจงมา แจงก็โทรกลับมาหาผม ผมก็บอกว่า อุ้ยบ้า ภาษาง่ายๆนะแจงพี่ไม่มีถึงขนาดนั้น ถ้าเกิดจะให้จบและทุกอย่างมันเงียบเร็วเนี่ย พี่ขอล้านเดียวได้ไหม ขอให้มันจบเถอะ แจงก็เลยโทรกลับไปหาตัวพ่อเขา ว่าพี่แก้วไหวเท่านี้ พ่อเขาบอกว่าถ้าไม่มีห้าล้านสิบล้านไม่ต้องมาคุย พี่ครับแจงโทรกลับมาหาผม ผมเครียดเพราะผมรอคำตอบ ระหว่างนั้น ปีใหม่ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามช่วงนั้นแจงเข้าไปต่างประเทศจะกลับวันที่เก้า ผมนั่งรอนอนรอนอนรอนั่งรอตลอด ว่าจะจบตัวเลขยังไง ถามว่าทำไมพี่แก้วไม่ผิดและพี่แก้วจะไปเสนอทำไม ผมพูดตรงๆอย่างนี้ครับว่า ผมอยาก ผมเสียใจที่ผมทำร้ายครอบครัว พอผมรู้เรื่อง ผม ผมเสียใจจริงๆผมก็เลย อยากจะเรื่องมันจบโดยการที่รักษาชื่อเสียงผมเสนอไปจริงๆครับ ผมเสนอไปจริงๆแต่ในช่วงเวลานั้นผมต้องไปทำงานปกติ เพราะผมรอคำตอบ ผมก็มีอัดรายการไปโหนกระแสขออนุญาตที่ต้องเอ่ยครับ ไปที่โหนกระแส พอเขาเห็นผม เขาก็มาโพสต์ว่าทำตัวล่าเริง ผมบอกเถอะครับว่าผมเสียใจ ผมทำอะไรไม่ได้ เขาโพสต์โดยการเอา รูปในโหนกระแสมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของเขา ผมกลัวผมพูดตรงๆครับ ผมตกใจ เฮ้ย มันเป็นสิ่งที่ผมมีดีลนัดต่างๆ หลังจากนั้นผมพยายามกระวนกระวายครับพยายามติดต่อผ่านคนกลางก็คืออาจารย์จตุรงค์จงอาสาผมขออนุญาตที่เอ่ยชื่อ เพราะ เป็นคนที่ผมมีเบอร์ตอนนั้นผมไม่มีเบอร์ทนายของตัวของคุณพ่อเขา ผมโทรหาอาจารย์จตุรงค์ ช่วยเป็นคนกลาง ประสานงานให้ผมหน่อย ขอเจอหน่อยขอเจอหน่อยขอเจอหน่อย เพื่ออยากจะให้มันจบ ในระหว่างนั้นตัวพ่อของเขาเนี่ยก็มีการโพสต์ จะใช้คำว่าผมขอใช้คำของผมเลย ทำให้ผมปั่นป่วนจริงๆ ผมกลัวครับ มีการโพสต์ โพสต์โพสต์ จน ผมสามารถที่จะเจอกับเขาได้ ในวันที่สิบสองกันยายนครับ สิบสองกันยายนเอ้ยไม่ใช่ขอโทษสิบสองมกราคมปีนี้ มีผมมีอาจารย์จตุรงค์มีพ่อน้องแล้วก็มีทนายความ นั่งคุยกัน สาระสำคัญ ผมฟังจากทนายของเขาบอกว่าไม่ต้องคุยในเรื่องของรูปคดี คุยเรื่องของการละลายความรู้สึกผมขอบคุณ ผมหมอบครับ ผมยกมือขอโทษเขา สิ่งที่ผมขอโทษคือผมขอโทษที่ผมลุ่มล่ามคิดน้อย ทำอะไรไปโดยที่ ขาดสติ ผมพูดตรงๆเลยครับว่าด้วยด้วยสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เอ้ยไปคุยกับน้องเขาทำไม ไปแอบคุยกับเขาไปทักเขา ไปคุยกับเขาทำไม สิ่งที่ผมเสียใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมไม่บอกนะครับว่าน้องเขาก็มีสิทธิ์ในการคุยของผม ผมไม่ได้พูดแบบนั้น มันก็มีการคุยจนมันมาถึงจุดวันที่สิบสองกันยาที่ผมเล่าไปแล้ว พอวันที่สิบสองมกรา ก็พูดคุยกัน ระบายความรู้สึกกันผมขอโทษขอโพยพอใกล้จะเลิก ผมก็บอกว่าขอให้ผมแสดง พูดให้ผมนิดนึงได้ไหม คือใจจริงผมรู้จักแจงว่าตัวเลขมันวิ่งที่ห้าล้านอะไร สุดท้ายเนี่ย ตัวของผมเล่าเร็วๆเลยนะครับ ก็ตัวของตัวของพ่อเนี่ย ก็ได้มีการบอกว่า ขอผมห้าล้าน ผมบอกอุ๊ย ผมอย่างนี้จริงๆครับ ผมไม่ไหวจริงๆ ผมขอเถอะครับ อยากจะให้มันจบวงอย่างนี้ ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ผมขอที่สองล้านห้า ผมไม่ผิดแล้วผมจ่ายทำไม ผมบอกครับ ผมอยากให้เรื่องมันจบตอนนั้น ผมอยากให้เรื่องมันจบจริงๆ ผมอายเขาครับ ผมอายครอบครัว ผมอายทุกอย่าง ปรากฏหลังจากวันที่ผมรอ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ รอไปเรื่อยๆ เหตุการณ์ที่มันแปรเปลี่ยนไปก็คือว่าตัวของพ่อน้องเขาไปเอาลูก ลูกผม ลูกสาวผม กับตัวผมเนี่ยไปลงใน เฟซบุ๊ก เขา ผม ผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของผมกับเขา มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกสาวผมเลย เขาไปโพสต์ว่าผมก็มีลูกสาววัยแบบนี้ ผมถามเถอะครับว่าทำให้ผมรู้สึกยังไง ผมกลัวยิ่งขึ้นครับ ผมรีบกระวนกระวายในการติดต่อครับ ฟ้องก็ฟ้องเถอะครับ ถ้าเกิดเขาบอกเลยว่าไม่เอา เขาบอกผมตั้งแต่ตอนนั้น เขาบอกได้ครับ พี่แก้วไม่เอา จบ แต่เขาบอกว่าวันนั้นที่ผมเสนอไปสองล้านห้า พี่ พี่แก้ว เดี๋ยวติดต่อผ่านทนายและอาจารย์จตุรงค์ ไม่ต้องติดต่อผ่านผม ผมรอคำตอบจากสองท่านนี้มา จะกี่เท่าไหร่ผมไม่รู้ จนมีการลงรูปลูกผม ผมไปออกงานที่ The Standard ในวันที่ สิบหก ไปดีเบต ผมมีงานที่ผมนัดกันก่อนแล้วครับ ผมต้องไป พอเขาเห็นผมไปดีเบต เขาก็รู้สึกว่าผมล่าเริง มาโพสต์อีกครับ มาโพสต์อีกว่าผมล่าเริง ผมพูดดีอย่างนู้นอย่างนี้ ผมเสียใจ ผมพยายามโทรหาอาจารย์จตุรงค์ อาจารย์จตุรงค์บอก ก็ไม่อยากจะยุ่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ จนสุดท้ายท้ายสุด เรื่องมันถูกเปิดออกมา เรื่องมันถูกเปิดออกมาโดยตัวของพ่อเขาส่งไปให้ช่องช่องหนึ่ง ผมก็เลยบอก อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้น ผมมาพูดข้างเดียว ผมก็เลยถือโอกาสมาอธิบายให้พี่ๆฟังนะครับ ผมชวนถามแบบนี้ครับว่า พี่ๆสื่อลองถามตัวพี่ๆสื่อเองนะครับว่า ถ้าพี่รู้ว่า ผมขอโทษนะครับ ผมต้องโยนกลับไปจริงๆครับว่า พี่รู้ว่าลูกพี่ถูกกระทำ พี่จะรอเวลาเพื่ออะไร ถ้าพี่เจอผมในวันที่สิบสองมกราคมตบโต๊ะ ไม่เอาจบ จบก็จบครับ ผมจะได้เข้าใจว่าผมจะต้องทำอะไร ทุกวันนี้ครับในเฟซผม ผมนิ่งตั้งแต่วันที่ผมรู้แล้วครับ ผมไม่กล้าลงอะไร ผมยอมรับว่าผม ผมอาจจะจิตอ่อน ผมไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นหรอกครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชวนพี่คุยก็คือผมเงียบมาตลอด ผมไม่กล้าโพสต์อะไรเลยโพสต์ไปเขาก็แคปไปลงโพสต์ไปเขาแคปไปลง ผมให้ความรู้เรื่องแอลกอฮอล์เขาก็ไปแคปไปลง ไปย้อนดูวันพ่อเขาก็แคปผมไปลง ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมผิดก็ว่าไปไปตามอย่างนั้นสิ คุณรู้อย่างคุณบอกว่าผม ทำอย่างนี้ ผมเข้าใจครับว่าเขาไม่ได้อยู่ณที่ที่นี้ แต่เขาควรที่จะเข้าสู่บอกผมไปเลยครับว่า พี่แก้ว ผมไม่เอาแล้วไปเจอกัน โอเค ทุกวันนี้ ผมต้องยอมรับว่า ผมต้องเฟดตัวออกมาเพราะผมเกรงใจรายการเขา ผมไม่กล้าจะไปไหนเลยครับ นอกจากว่าผมไปงานที่ผมมีอยู่แล้ว นี่คือรายละเอียดย่อๆที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะชวนต่อไป ผมขอดื่มน้ำที คือด้วยเวลาที่ผมเข้มแข็ง ผมเริ่มเข้มแข็งมา ผม ได้ไปขอโทษครอบครัวผมผมเล่ารายละเอียดแบบนี้ให้ลูกผมฟัง นะครับว่า ผม ผมอยู่ในสภาวะกดดันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มาถึงตอนวันนี้ผมได้แถลงข่าว ผมไม่ได้หลบหนีไปไหนหรอกครับ ผมยอมรับว่า ผมทำตัวไม่น่ารัก ที่แอบไปคุย คิดคิดน้อยครับ แต่หลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นครับ เวลามันผ่านมาจนสี่เดือนเศษ จนผ่านมาถึงถึงตอนนี้ เจตนาของตัวของฝั่งนู้นเขาต้องการที่อยากจะให้ผมอะไรผมไม่ขอวิเคราะห์แต่มันกลายเป็นข่าว ขบวนการกฎหมาย ผมเคารพอะครับ แต่ ไม่ใช่ต้องมาทำโดยการเอารูปของลูกผมมาแขวนแบบนี้ มาเหน็บมาว่าผม ผมถามเถอะครับว่าถ้าเกิดผมจับผม ตั้งแต่อยู่บนรถใครมันจะเดินเข้าไปกินข้าวกับผมครับ คุณมีโอกาสไปบอกบริกรไปบอกพนักงานเสิร์ฟ คุณมีโอกาสที่จะข่วนผมคุณมีโอกาสที่จะตบหน้าผมคุณมีโอกาสส่งข้อความไม่ดีมาด่าผม ทำไมคุณไม่ทำ คุณไม่ต้องมาบอกหรอกครับว่าประโยคพวกนี้ผมประดิษฐ์หรือใครประดิษฐ์ มันเป็นคำง่ายๆมากครับทำไมพี่แก้วต้องทำแบบนี้ทำไมพี่แก้วอาจุดๆๆเฮียอย่างนี้ มันทำได้หมดครับมันด่าผมได้ครับ ประโยคแบบนี้ผมตั้งเป็นข้อสังเกตจริงๆผมไม่ได้จะมาโยนกลับไป แต่ มาว่าตั้งแต่ผมเดินทางจาก ที ยี่สิบเอ็ด มาเนี่ย มันก็เป็นการปกติ ผมไม่ได้ไปฉุดกระชากเขาขึ้นรถนะครับ ก็มีการเจอกันที่ห้างที่เทอร์มินอลแล้วก็เดินกันไปที่แล้วก็ขึ้นรถจริงๆ แล้วก็ผมก็บอกว่าสะดวกในข้อความในแชทไลน์ดูได้ครับ ผมแค่บอกว่าผมเอามาให้หมดเพื่อแสดงให้เห็นว่ามันเกิดมิตรภาพ ที่ผมคิดว่ามันมีมิตรภาพ ผม ยอมรับนะครับว่าบางอย่างผมคิดน้อยผมเน้นนะครับผมอาจจะพูดบ่อยว่าผมคิดน้อย บรรยากาศที่นั่งกินกันในในร้านเนี่ยผมก็นั่งทานอยู่ปกติ ก็นั่งกินกันนั่งคุยกันนั่งอะไรกันแล้วก็มีการถ่ายรูปกันสุดท้าย ก็เดินกันไปที่ลานจอดรถแยกกัน มันก็เป็นเรื่องปกติจริงๆครับ และเหตุการณ์เนี่ยมันก็ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มา สี่เดือนกว่า จนมันมาถึงวันที่ยี่สิบหกที่ที่ผมเล่าไป เอ่อ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆถามนะครับ มี ในข้อความบอกว่าน้องรับลบแชทผมลบกล้อง ผมไม่ได้ลบกล้องครับ ผมบอกตรงๆว่ากล้องผมมันกล้องส่องไปข้างนอกครับ มันอัดไปเรื่อยๆผมไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องลบกล้องและผมก็ไม่รู้ว่า พิมพ์อย่างนั้นทำไม นะครับ รถผมเนี่ยผมขออนุญาตพูดนะครับผมขับรถขออนุญาตไม่ได้พูดอะไรจริงผมขับรถเบนซ์มันสามารถเปิดรถลงไปได้เลย เป็นปกติของมันอยู่แล้วครับ ถ้าใครไม่เต็มใจหรือว่าไม่อะไรเปิดรถลงได้เลยครับ ทุกคน สงสัยผมจริงๆนะครับว่ามีคนถามผมว่าพี่แก้ว ต้องไปเจรจา พอผมรู้เรื่องเหมือนกับผมขออนุญาตพูดอีกรอบเถอะครับผมร้อนใจจริงๆผมโทรหาอาจารย์จตุรงค์จงอาสา โทรจนเขารำคาญผม ผมเข้าใจว่าเรื่องผมมันเป็นเรื่องน่าอายผมไม่อยากให้ใครรู้มากจริงๆ ผมโทรไปหาอาจารย์จตุรงค์ ว่าช่วย คุยให้มันจบในวงแคบ ถึงแม้ว่า เขาจะเอายังไงก็ตามให้บอก แต่สุดท้ายท้ายสุด มันไม่มีตรงนี้ครับ มันไม่มีมันก็เลยเกิดเบิดข่าวออกมาครับ คร่าวๆผมก็อาจจะอธิบายให้เห็นว่าวันที่ยี่สิบหก มีญาติกลับไปตรงที่ว่า ไอ้เงินสิบล้านบาทเนี่ย ผมโทรหาแจงครับ ผมบอกว่าแจง แจงเล่าให้พี่แก้วฟังหน่อย ว่าเงินสิบล้านบาท ผมไม่มีถึงขนาดนั้น แต่ ผมก็ต้องพยายามที่อยากจะเจรจาต่อแต่พอดีแจงไปต่างประเทศ ผมไม่มีใครจริงๆครับ ส่วน เหมือนจริงๆและผมเป็นคนจิตอ่อนด้วยจริงๆครับ ผมเป็นคนจิตอ่อนด้วยจริงๆครับที่จะเอ๊ะ เอ๊ะผมไม่ทราบหรอกครับ แต่ผมกล่าววิงวอนว่าแต่ผมกล่าววิงวอนว่า ผม ไม่อยากจะให้มันไปทำร้าย ผม ไม่อยากจะให้มันไปทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งเลยจริงๆอีกฝั่งหนึ่งเลยจริงๆตอนแรกผมไม่อยากจริงๆแต่ทุกคนบอกตอนแรกผมไม่อยากจริงๆแต่ทุกคนบอกว่าผมไปซักคนอื่นว่าผมไปซักคนอื่นในรายการ
เรากระทำแบบนั้นนะคะตัวของน้องเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการขัดขืนอะไรครับ คือสิ่งที่ตัวของขัดขืนอะไรครับ คือสิ่งที่ตัวของตัวน้องถามที่ตัวตัวน้องถามที่ตัวของนักข่าวถามเนี่ย ผมได้คือผมก็ได้มีการเรื่องพี่คุยพี่คุยกับหนูส่วนตัวได้ใช่ไหมคงไม่ได้ไปรายงานพ่อนะคะพ่อนะ ได้ค่ะไม่ได้บอกพ่อ ประโยคบาง ประโยคบางประโยคผมเพียงจะเอามาให้เห็นว่า มันทำให้เกิดประโยคผมเพียงจะเอามาให้เห็นว่า มันทำให้เกิดมิตรภาพ ทำให้เกิดส่งรูปรำคาญไหมไม่รำคาญถ่ายรูปหรอก็มีการพูดคุยกันนะครับ เฮ้ย ทำอ่ะ อย่าพูดจาหยาบๆผมไม่มี มันเป็นการส่งส่งรูปคุยกัน ก็เป็นเรื่องของการพี่พี่คือผมว่าพี่ๆเห็นกันแล้วเหรอครับนะครับ
ตาแรกอะครั้งแรกที่เราเห็นน้อง
ก็ปกตินะครับคือคือแน่นอนว่าน้องเขาก็ ขออนุญาตคือที่ผมไม่ไม่อยากจะไปย้ำตรงนั้น คือน้องเขาก็เป็นผู้หญิงหน้าตาสาสวย นะครับแต่ไม่ใช่ว่าผมเห็นปั๊บแล้วผมจะไปอย่างนั้นไม่ใช่ครับ ผมไม่ใช่เจอครั้งแรกผมจะไปทำอย่างนั้นผมโตแล้วผมไม่ผมไม่เจอถึงผมจะไป
สองคนสองต่อสองมีเหตุผลอะไรต้องนั่งรถไปด้วยกัน ไปทำอะไร
ก็ก็นี่ไงครับก็ผมก็ถามเขาบอกว่า ไปอ่า ผมก็บอกว่า เอ่อ ผมเป็นคนทักก่อนครับว่าบ่ายสี่เนี่ยไปทานกาแฟกันไหม ไปทานกาแฟกันไหมเขาก็ตอบ
หอมแก้ม หรือว่าจับเนี่ยจับเฉพาะบริเวณในรถหรือว่าในร้านอาหารด้วย
ในในรถครับพี่ครับ
รถอย่างเดียวนะทั้งทั้งสองช่วงเนี่ยคือรถอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ฮะถูก
แต่คำถามที่พี่หนุ่มกับพี่เบนซ์อาปาเช่ถามหรือว่าคุณพ่อก็ถามเนี่ยว่าก่อนที่มาเนี่ยผมไปจับไปอะไรเขา
ซึ่งมันโตไม่มันต่างกัน
มันต่างกันมันต่างกันว่าถ้าเกิดผมไปจับ ไปทำเนี่ยเขาจะเดินเข้าไปกินข้าวกับผมเหรอ
คือกำลังบอกว่าคุณ
อี
สรุปนะครับก็คือหลังจากออกจากร้านอาหารไปคริสตัลพาร์ค ทำสองรอบแต่ในไปช่วงช่วงเวลานั้นถูกไหมครับพี่
ใช่เมื่อเมื่อรอบแรกก็คือขาที่ผมเดินไปที่รถที่จะกลับไปคริสตัลพาร์คตอนที่ผมจะเคลื่อนรถ
อ่าหนึ่งครั้ง
แต่ตอนที่ผมไปจอดที่คริสตัลพาร์ค
อีกหนึ่งครั้ง
อีกหนึ่งครั้ง
โอเค
และในร้านอาหารเรามีการพูดคุยอะไรจนถึงขั้นที่ทำให้ทนายคิดว่าทนายสามารถที่จะทำแบบนั้นได้
ด้วยความที่ผมคิดน้อยครับผมยอมรับตรงนี้จริงๆครับก็มีการพูดคุยกินข้าวกันปกติ กินข้าวกันปกติจริงๆครับ
ไอ้แชทเนี่ยมันมาเกิดหลังจากที่ที่
เลยบอกว่าผมชวนพี่ผมไม่ได้อยากจะไปอะไรแต่ว่า ถ้าผมจะทำอย่างนั้น เขาต้องด่าผมแล้วครับ
ระหว่างวันกินข้าวกับมาแชทเนี่ยห่างกันเยอะไหม
เอ่อผมกินข้าวสิบสองกันยา
แล้วไอ้แชทล่ะ
ไอแชทเนี่ยวิ่งมาตั้งแต่สิบสาม สิบสี่ สิบผมถามเถอะ เป็นพี่พี่ด่าผมมาไหน
ด่าวันแรก
ถูกครับผมผมไม่อยากจะพูดอย่างนั้นจริงๆพี่จะด่าผมตอนไหนครับ ไม่วันแรกกับวันอีกวันถูกไหม
แต่ผมถามว่าพ่อเขา มามารู้วันไหน
พ่อเขามารู้วันที่ยี่สิบหกธันวา ผมพูดถึงเด็กบอกไอ้ผมขอโทษผมพูดถึงน้อง